สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายดาวจะพามาดูเขาแทงปาล์ม ปาล์มไม่สูงเหมือนหมูก้อนทุกคน นี่ก็จะแทงง่ายๆ ก็จะใช้เสียมค่ะ นี่ มีพนักงานเก็บลูกร่วง นี่ค่ะ ก็จะแทงทางออกก่อนค่ะทุกคน แทงทางก้านมันออกก่อน แล้วก็แทง นี่ค่ะ อันนี้ทำเสียมค่ะ ถ้าสูงขึ้นไปกว่านี้เขาก็จะใช้เคียวค่ะทุกคน น่ะ คนแข็งแรงทำเหมือนง่ายๆเนาะ ต้นที่ไม่ออกลูกเขาก็จะเอา มาใส่ นี่ค่ะ ต้นไหนเขา ไม่ออกแล้วเขาจะเอา ซื้อลูกต้นอ่อนเขามาปลูกใหม่นี่ค่ะ ต้นที่ไม่ออกต้นที่เป็นตัวผู้ นี่ค่ะ พามาดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะทุกคนค่ะ ดู วันนี้อากาศโปร่งใส นี่ค่ะเห็นไหม คนเขาแข็งแรงเขาจะทำง่ายๆทุกคนค่ะถ้าเป็นเราเราคงทำไม่ได้หรอก ไป เชะนาน ทุกคน เห็นไหมคะวิธีแทงเขา มดแดง มดแดง กัดนางเอกแล้วค่ะ น่าดูก็ทำค่ะ ขณะนี้มดแดงกำลังรุมกัดนางเอกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ